อาจารย์ตุ้มก็เป็นนักวิชาการนะคะคงจะไม่สามารถพูดแบบ พี่เปียได้เลยนะคะแต่อยากจะบอกพี่น้องอย่างหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่เราเคยถามเสมอเลยว่าใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนสั่งนะคะพี่เปียบอกเราชัดเจนนะคะแต่อาจารย์ตุ้มอยากจะเอาคำพูดของอาจารย์สมศักดิ์มาขยายความอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์สมศักดิ์บอกเลยว่าตอนนี้นะคะไม่ต้องมาถามแล้วว่าใครเป็นคนสั่งนะคะเลิกถามสักทีนะคะเพราะจริงๆแล้วนะคะมันมีกลุ่มเครือข่ายค่ะกลุ่มเครือข่ายเหล่านี้นะคะกำลังกำลังแผ่รัศมีอยู่นะคะคือพวกนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็นพวกที่มีอำนาจในตัวเขาเองนะคะเขาได้ปฏิบัติการอะไรอย่างนี้มานานแล้วนะคะจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยเขากำลังจะสูญเสียอำนาจเขาเพราะประชาชนตาสว่างไงคะประชาชนเก่งแล้วค่ะตอนนี้ นะคะ กลุ่มเครือข่ายเหล่านี้นะคะมันเป็น network network ของ กลุ่มคนบางกลุ่มบางคนเนี่ยนะคะซึ่งอาจารย์เขาก็บอกว่ามีทั้ง พวกที่แบบโหรเจ้านะคะพวกโหรเจ้านะพี่น้องนะนะคะกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มของทหารนะคะกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มของพรรคการเมืองก็คือแน่นอนค่ะพรรคแมงสาบนะคะกลุ่มที่สี่นะคะที่เขาบอกก็จะเป็นของกลุ่มสีเสื้อเหลืองนะคะแล้วก็อาจจะเป็นพวก เสื้อสีนู้นสีนี้สีนี้อีกนะคะหลากสีต่างๆซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่ามาจากที่เดียวกันนั่นแหละนะคะแหล่งที่มานี่คือที่เดียวกันหมดเลยไม่ได้มีแปลกกันนะคะเพราะนั้นจะเห็นหน้าก็หน้าเดิมๆนะคะแต่เขาออกมาต่อต้านพวกเรานะคะ แล้วจำนวนก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยก็จะเสมอต้นเสมอปลายนะคะไม่เหมือนกับพี่น้องเสื้อแดงค่ะพี่น้องพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยคะไม่ว่าไปตรงไหนเราเยอะมากเลยนะคะจำนวนเรามหาศาลมากๆเลยซึ่งจันตุ้มต้องชื่นชมนะคะในหัวใจของพวกเราทุกคนตบมือให้ทุกคนค่ะ นะคะกลุ่มอำมาตย์นะคะเหล่านี้นะคะกลุ่มเครือข่ายเหล่านี้ซึ่งมีทั้งที่บอกทั้งกลุ่มไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ เขากำลังกลัวนะคะว่าเขาจะอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเขาสั่งตัวเขาเองค่ะว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะโดยจะพยายามอ้างบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราก็รู้อยู่นะคะโดยเฉพาะมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะเขาพยายามอ้างว่าเราพยายามจะล้มเพราะฉะนั้นอาจารย์ตุ้มได้พูดเสมอเลยว่านะคะคนเสื้อแดงไม่เคยพูดถึงสถาบันนะคะคนเสื้อแดงไม่เคยเอาสถาบันมาแปดเปื้อนเลยแต่คนเสื้อแดงทำทุกอย่างเพราะต้องการความยุติธรรมและประชาธิปไตยที่แท้จริงนี่คือสิ่งที่คนเสื้อแดงต้องการค่ะ ดังนั้นนะคะกลุ่มเหล่านี้พยายามที่จะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างจะตุ้มแน่ใจว่ามีการสมคบคิดนะคะซึ่งเสียดายมากเลยประเทศไทยค่ะยังไม่มีกฎหมายสมคบคิด ถ้ามีกฎหมายสมคบคิดเราคงไม่มีรัฐประหารแน่นอนค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าคนที่สมคบคิดจะต้องถูกจับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ค่ะแต่เพราะเราไม่มีไงคะพอมีการสมมติว่าทำอะไรเสร็จส่วนมากรัฐประหารจะมีอาวุธใช่ไหมคะมีกองทัพมาสนับสนุนก็มักจะชนะพอชนะมาตราหนึ่งหนึ่งสามก็กลายเป็นหมันค่ะพี่น้อง มาตราหนึ่งหนึ่งสามคืออะไรคะประมวลกฎหมายอาญา การกบฏไงคะพี่น้องจำแต่หนึ่งหนึ่งสองจำหนึ่งหนึ่งสามด้วยค่ะพอทหารว่าเราหนึ่งหนึ่งสองเราว่ากลับเลยค่ะฉันไม่เหมือนพวกเธอหรอกพวกเธอมันหนึ่งหนึ่งสาม นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะตามกฎหมายอาญาเช่นเดียวกันบอกว่าประชาชนทุกคนนะคะเรามีหน้าที่นะคะในการจะปกป้องประเทศชาตินะคะถ้าเรานะคะจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น เราต้องออกมาป้องกันประเทศค่ะนั่นเป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยทุกคนนะคะทุกสีค่ะ ขณะนี้นะคะข่าวลือก็หนาหูแล้วนะคะเขากะว่าจะทำวันที่ยี่สิบสามแต่จันตุ้มคิดว่านะคะการเตรียมพร้อมตรงนี้นะคะถ้าเขามีโอกาสเมื่อไหร่จะทำทันทีก็มาประเด็นที่จันตุ้มอยากจะขึ้นบนเวทีเลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเก่งนะคะน้องเก่งถูกกกต.จัดการนะคะโดยที่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ประเพณีปฏิบัติเนี่ยนะคะถ้ามีการประชุมนะคะ องค์ประชุมเนี่ยนะคะมีทั้งหมดและออกเสียงมาเนี่ยนะคะ แล้วเท่ากันเนี่ยโดยปกติจะให้ประธานเป็นคนชี้ขาด แต่ประธานไม่สามารถจะใช้เสียงได้สองครั้งนะคะซึ่งทำไม่ได้เลยแต่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นประเพณีปฏิบัติกับคนกลุ่มนี้นี่รู้สึกจะใช้ไม่ได้เราจึงเห็นภาพของการ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดความวุ่นวายใช่หรือไม่ นะคะ นอกจากนี้นะคะกรณีคุณจตุพร อยู่ๆศาลรัฐธรรมนูญค่ะไม่ทราบคุณเป็นหน้าที่อะไรของคุณน่ะนะคะคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไรครับพี่น้องรู้ไหม พิจารณากฎหมายค่ะว่ามีกฎหมายใดขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะแล้วก็ตามกฎหมายที่ได้กำหนดไปนะคะแต่พอดีค่ะมาตราสามร้อยค่ะรัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยนะคะบอกไว้ชัดเจนเลยนะคะประเด็นแรกที่เขาพูดถึงอารัมภบทแรกนะคะในมาตราสามร้อยบอกว่าให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหล่านี้เนี่ยเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะคะศาลรัฐธรรมนูญแปลว่าเขาเป็นฝ่ายตุลาการแล้วนะคะพออ่านต่อไปก็จะมีว่าใครเป็นใครนะคะตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มาเลยนะคะหลังจากนั้นก็จะบอกว่าในระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายลูกนะคะให้ใช้ข้อบัญญัติอะไรนะคะซึ่งอันเก่าอ่ะให้ใช้ไปก่อนนะคะ แล้วก็มาพูดอีกมาตราในวรรคห้านะคะบอกไว้ชัดเจนเลยว่านะคะให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้เนี่ยนะคะ ร่างกฎหมายออกมานะคะเป็นพระราชบัญญัติออกมานะคะวิธีพิจารณาความของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วก็บอกว่าทั้งนี้นะคะจะใช้กฎหมายที่แบบอันเก่านะคะใช้ได้ไม่เกินหนึ่งปีค่ะหลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะคะพี่น้องเห็นประเด็นไหม ว่าเขาไม่ได้เคยร่างกฎหมายคือเขาอาจจะร่างหรือไม่ร่างเราไม่สนนะคะแต่ว่ากฎหมายในตัวเองเนี่ยมันขัดแย้งกันเองค่ะพี่น้องในมาตราสามร้อยทำไมขัดแย้งกันนะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็น ฝ่ายตุลาการนะคะแล้วบอกให้ฝ่ายตุลาการนั้นบัญญัติกฎหมายเป็นฝ่ายนิติบัญญัติทำได้ไหมคะ ทำไม่ได้ค่ะมันเกิดการขัดแย้งกันนะคะระหว่างอำนาจเพราะว่าในในอำนาจแต่ละอำนาจนะคะสามอำนาจที่เราพูดถึงนิติบัญญัตินะคะบริหารและตุลาการต้องมีการแบ่งแยกอำนาจอย่างชัดเจนจะมาทำงานแบบทำทุกอย่างในคนคนเดียวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้ที่เกิดขึ้นค่ะ ไม่มีกฎหมายลูกนะคะ ตามกฎหมายบัญญัติแล้วไว้นะคะว่าจะต้องบัญญัติภายในหนึ่งปีนี่เราแบบโง่ๆตามกฎหมายนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงบัญญัติออกมาก็ผิดนะคะไม่สามารถจะทำได้ ดังนั้นนะคะสำหรับอาจารย์ตุ้มเนี่ยวิเคราะห์กฎหมายนะคะพอจบนิติศาสตร์มาเนี่ยนะคะดูแล้วเลยว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพิพากษาถอดถอนคนนั้นคนนี้นะคะยุบพรรคไปก็เคยนะคะเป็นคำพิพากษาที่เรียกว่าเป็นโมฆะหมดเลยนะคะ เพราะนั้นนะคะ พี่น้อง ศาลรัฐธรรมนูญจริงๆนะคะได้ทำอำนาจรู้สึกจะอำนาจ ละเมิดอำนาจของตัวเองไปมากเลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะตามมาตราที่มีปัญหาตอนนี้ คะ อ๋อเขาบอกไม่ต้องตอบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราตอบกันข้างล่างแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราตอบกันข้างล่างนะคะคืออย่างนี้ค่ะ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะณขณะนี้เนี่ยมีปัญหาว่ามีคนบางกลุ่มนะคะได้ไปยื่นหนังสือใช่ไหมอย่างที่ท่านพี่เปียบอกเนี่ยนะคะได้ไปยื่นกับทางศาลรัฐธรรมนูญเองและศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่องไว้เนี่ยนะคะในข้อกฎหมายนั้นนะคะชัดเจนมากๆเลยเขาบอกว่าให้ยื่นที่อัยการสูงสุดนะคะ แล้วอัยการสูงสุดนะคะก็อาจจะต้องนะคะคือต้องมองว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมองว่าอัยการสูงสุดสำหรับกฎหมายข้อนี้นะคะบอกไว้ชัดเจนว่าทำหน้าที่เหมือนเป็นตำรวจนะคะตำรวจก็คือพนักงานสอบสวนนะคะว่ามันมีมูลหรือเปล่านะคะ สำนวนทุกสำนวนที่อยู่ที่ตำรวจนะคะตำรวจต้องทำความเห็นนะคะส่งให้อัยการทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องนะคะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเมื่ออัยการสูงสุดนะคะได้ทำความเห็นนะคะและส่งมานะคะที่ ส่งมาที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะศาลรัฐธรรมนูญก็จะพิจารณาต่อไปซึ่งคำว่าและตรงนี้แหละค่ะแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ไปใช้และเป็นภาษาอังกฤษนะคะยิ่งเราไปอ่านภาษาอังกฤษนะคะอาจารย์ตุ้มไปอ่านภาษาอังกฤษแล้วปรากฏว่าโอ้โหยิ่งชัดเลยว่าจะต้องให้แต่อัยการสูงสุดเท่านั้นนะคะก็ไม่ทราบนะคะคนที่ออกมาต่อล้อต่อเถียงกับประชาชนเนี่ยนะคะทำเพื่ออะไรมันขายหน้านะคะเพราะฉะนั้นมาตรงนี้ค่ะประเด็นนี้ค่ะว่าอยากให้พี่น้องเห็นนะคะอยากให้พี่น้องตระหนักรู้นะคะว่าเรากำลังเผชิญอะไรกันอยู่นะคะขณะนี้เนี่ยมีหลายเรื่องมากๆเลยพรรคแมงสาบนะคะเขากำลังถึงที่สุดของเขาแล้วนะคะเพราะว่า เขากำลังจะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมพี่น้องคงจำได้นะคะณขณะนี้คือช่วงเวลาของการชันสูตรพลิกศพคือหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาของการไต่สวนนะคะคดีฆ่าประชาชนนะคะ แต่เสียดายอย่างนะว่าเราก็ไม่มีตารางนะคะว่าใครจะขึ้นศาลไปไต่สวนอะไรบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องเสื้อแดงควรจะไปฟังเวลาศาลไต่สวนนะคะเพราะว่าคดีต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้รู้แล้วนะคะว่าการไต่สวนตรงนี้เนี่ยนะคะอัยการสูงสุดและศาลจะทำคำสั่งค่ะว่าการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเป็นการฆ่าประชาชนโดยรัฐบาลหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้แหละค่ะเป็นประเด็นที่เขาต้องทำให้เกิดความวุ่นวายที่สุดนะคะวุ่นวายจนกระทั่งว่าอาจจะเป็นเหตุให้คนเสื้อแดงออกมานะคะลุกฮือออกมาแล้วก็มีการต่อต้านอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่นะคะเราไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นอาจารย์ตุ้มอยากจะบอกพี่น้องนะคะว่าเราต้องตระหนักรู้ค่ะตระหนักรู้แต่อย่าตื่นตระหนกนะคะตระหนักแต่ไม่ตื่นตระหนกค่ะเพราะการตื่นตระหนกนั้นจะทำให้เราหลงทางนะคะ พี่น้องต้องหนักแน่นค่ะ จำไว้นะคะที่อาจารย์ตุ้มบอกแล้วนะคะประเทศไทยขนาดนี้เหมือนอเมริกาเข้าไปแล้วคือเรามีพรรคใหญ่สองพรรคนะคะ ถ้าเราไม่เอาพรรคหนึ่งเราก็ต้องเอาอีกพรรคหนึ่งพี่น้องจะเอาพรรคที่ฆ่าประชาชนไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ยังจะต้องใช้ความอดทนนะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะอาจารย์ตุ้มไม่ใช่นักการเมืองนะคะยังต้องพยายามทำความเข้าใจแม้บางครั้งจะรู้สึกว่าทำไมไม่เป็นแบบนี้นะคะทำไมท่านไม่พูดหลักการไปเลยจัดการไปเลยนะคะให้มันรู้เรื่องไปเลยนะคะแต่เรามาดูแล้วนะคะเราวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มานะคะเห็นภาพนะคะว่า ห้าปีหกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้มีฝ่ายที่ไม่รักประชาชนฝังตัวอยู่ในระบบราชการอย่างมากมายทำอะไรก็ตามมันยากมากๆค่ะรัฐบาลเหมือนมีอำนาจแต่จริงๆแล้วมีอำนาจสักกี่เปอร์เซ็นต์ต้องถาม นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องอดทนให้มากที่สุดนะคะ การอดทนของเรานะคะเราแสดงออกได้อย่างไรนะคะว่าเราอดทนแล้วเรายังมีการต่อสู้ตลอดคือการมีส่วนร่วมค่ะเวลาเขามีการประชุมหรือชุมนุมกันที่ไหนนะคะพี่น้องคนเสื้อแดงต้องไปค่ะต่อให้เราควักเงินเองนะเราจะหมดตูดกันอยู่แล้วนะคะเราก็ยังเป็นยังจำเป็นต้องทำค่ะเพราะฝ่ายตรงข้ามนะคะ ฝ่ายตรงข้ามดูจำนวนเราตลอดเวลานะคะเขามีการดูจำนวนตลอดนะคะว่าเรามีประมาณเท่าไหร่ถ้าเราลดน้อยลงนะคะแน่นอนที่สุดนะคะเขาก็จะจัดการรัฐบาลของเราค่ะแล้วเราก็จะได้พรรคที่ฆ่าประชาชนกลับคืนมานะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะจำนวนสำคัญมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องต้องจับมือกันให้แน่นค่ะคนเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นเขตไหนก็ตามนะคะ เรามีความเข้าใจอะไรพยายามใช้วิธีการใจเย็นนะคะอธิบายให้คนที่เขาเห็นต่างเราฟังอย่างมีเหตุผลถึงแม้ว่าจริงๆเขาไม่อยากฟังนะแต่เราต้องพยายามค่ะใจเย็นที่สุดนะคะแล้วก็ให้เขาเห็นหลักฐานเช่นรูปภาพรูปถ่ายต่างๆนะคะหรือข่าวภาษาอังกฤษเพราะข่าวภาษาอังกฤษนี่จะเป็นข้อมูลที่แท้จริงนะคะพี่น้องต้องทำค่ะเรามีหน้าที่นะคะทำให้ประชาธิปไตยกลับคืนสู่ประเทศเราซึ่งจริงแล้วไม่เคยได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะอยากให้มีประชาธิปไตยจริงๆต้องช่วยกันทุกคนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบสี่นะคะอาจารย์ตุ้มก็หวังว่าพี่น้องจะไปกันนะคะไปร่วมมือร่วมใจกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ตุ้มขอเสนอแค่นี้นะคะเป็นวิชาการเล็กๆน้อยๆนะคะแต่อยากจะบอกพี่น้องว่านะคะนักวิชาการอีกหลายคนเขาอยากออกมานะคะแต่ว่านะคะ เขาก็กลัวเหมือนกันนะคะก็จะมีเฉพาะที่เห็นอยู่หน้าจอเลยนะคะรายการที่นี่ความจริงค่ะวันจันทร์และวันอังคารนะคะเวลาสามทุ่มนะคะพี่น้องกรุณาติดตามนะคะแล้วก็ทุกวันทุกวันอาทิตย์นะคะโดยปกติตอนบ่ายโมงเนี่ยอาจารย์หวานจะจัดเสวนานะคะที่บาทวิถีนะคะ ที่หน้าศาลอาญานะคะเพื่อเรียกร้องการประกันตัวให้แก่นักโทษการเมืองของเรานะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องไปร่วมได้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะอาจารย์หวานเขาเปลี่ยนสำหรับอาทิตย์นี้เพราะเป็นวันชาตินะคะวันชาติสมัยก่อนนะคะอาจารย์หวานเขาได้เปลี่ยนมาจัดวันเสาร์นะคะเวลาบ่ายโมงค่ะก็ขอให้พี่น้องนะคะไปร่วมกิจกรรมกันเพราะว่าถ้าจำนวนคนน้อยนะคะศาลเขาก็ไม่สนใจเขาไปติด ซี ซี ที วี แทนแล้วนะคะตอนนี้ติดสองข้างดูพวกเรานะคะว่าเราจะมากันสักกี่คนเขาไม่ได้สนเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเพราะจำนวนมันน้อยนะคะร้อยตอนนี้ก็ประมาณเกือบร้อยคนแล้วนะคะแต่มีพี่น้องนะคะโดยเฉพาะเขตดอนเมืองที่จันตุ้มได้พูดคุยแล้วเนี่ยนะคะ ไปเพิ่มจำนวนให้เราแล้วไปฟังค่ะเพราะมันมีนักวิชาการที่เขากล้าแสดงตัวออกมานะคะ อยากให้ไปฟังจริงๆนะคะได้ความรู้มากมายนะคะพี่น้องคนเสื้อแดงต้องติดอาวุธค่ะแต่อาวุธของเราแน่นอนที่สุดไม่ใช่ sniper ไม่ใช่รถถังไม่ใช่เรือปืนนู่นปืนนี่ไม่ใช่แต่อาวุธของคนเสื้อแดงคือความรู้ค่ะเราต้องชนะพวกมันด้วยความรู้เท่าทันค่ะพี่น้องค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ